สวัสดียามเช้าครับ พบกับป๋าดาก Official ในเวลา 8 โมง วันเสาร์นะครับ ก็พบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ เรา ก็ รีวิวการทำอาหารปกติเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหน ออกไปก็การจราจรก็ค่อนข้างเยอะตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้การจราจรก็ไม่เยอะแต่ติดโควิด แต่ตอนนี้โควิดซาจราจรก็เริ่มกลับมาแต่เป็นเรื่องปกติถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่รถติดนะครับตอนนี้ รถติดตอนนี้เป็นสิ่งที่ดี ดีกว่ารถไม่ติด มันบ่งบอกว่า สภาวะเศรษฐกิจสภาวะการเดินของ การทำงานมันเริ่มขึ้น ปากท้องด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้เราก็จะมารีวิว ทำอาหารเหมือนเดิม หลังจากไปตลาดกลับมาเราก็ได้ สิ่งละอันพันละน้อยเล็กๆน้อยๆมาฝากกับ เพื่อนๆน้องๆ แฟนคลับนะครับว่า ครับ ปลา ตองกราย ที่ลาบปลาตองกายเราบอกซื้อซะพี่น้อง ครับ เดี๋ยวรอขั้นตอนการ ขอดเกล็ดแล้วก็ เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วเราค่อยมาลาบกันนะครับสักครู่ครับ ขอดเกล็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปลาตองกาย แล้วก็ได้แกมาตัวเล็กๆตัวหนึ่ง รอขั้นตอนต่อไปครับแล้วเรา เอาเนื้อก่อน นะครับ เอาเนื้อก่อนแล้วเราก็ จะไปทำลาบด้วยกันรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ เนี่ย แมนอยู่ ครับนี่ก็เราก็จะ สับเนื้อปลาก่อนนะครับสับเนื้อปลาให้ละเอียดก่อนก็ไม่ถึงกับละเอียดมากหรอกครับก็เอาพอ ประมาณเอาพอประมาณนะครับ สงสัยเนื้อปลาเราวันนี้เราจะได้แบ่งเป็นสองส่วนครับเพราะว่า ดูว่าค่อนข้างเยอะ กินสองคนก็ไม่น่าจะหมดหรอกเพราะว่ายังเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะทำแค่ ครึ่งหนึ่งก็พอ ครึ่งนี้เราก็จะสับใส่ ตู้เย็นไว้ นึกอยากเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอาออกมาทำนะครับ อันนี้ก็จะใส่ตู้เย็นไว้ แต่ยังไม่ใส่ จะสับใส่ข่าก่อนเลยหรือเปล่า ยังไม่ต้องใส่หรอกมั้ง ข่าเพราะว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเราใส่ข่าเข้าไปแล้วใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย จะทำให้เนื้อปลาเป็นยังไงหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งใส่ข่าก่อนเลยดีกว่าแล้วก็สับเป็นเนื้อไว้นะครับแล้วก็สับเนื้อไว้ ครับ เมื่อก่อนนี่หากินยากมากปลาตองหรือปลาตองกลายก็ช่างนะครับค่อนข้างหากินยากแต่ทุกวันนี้ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย จะมีมาเรื่อยๆ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่ แต่ว่าวันนี้ก็ไซส์โลนึงก็ถือว่าโอเค นะครับก็เกือบโล ก็เกือบโลไม่ถึงโลหรอก ครับก็ถือว่าโอเค ครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้เราสับเนื้อปลาเสร็จก่อนนะครับ ครับเอากะที่ตำเนี่ยจักน้อยบ่ตำหลายดอกพี่น้องเพราะว่าถ้าตำหลายแล้วเนื้อปลามันแหลกปวดมันบ่แซ่บโอ้ตื้อใครยังไง ก็สิตำในนิดหน่อยพอเป็นพิธีครับ ตำนิดหน่อยพอเป็นพิธี ไม่ตำเยอะตำนิดหน่อยพอแค่นี้พอแล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำเข้าไป เติมน้ำเข้าไป ไอ้ช่วงที่เติมน้ำใหม่ๆอย่าเพิ่งตำนะครับ ปั๊บเลยนะตานี่ ปั๊บเลยนะตานี่จะบอกให้ รู้มากรู้ ตำแหน่งจริงๆ แล้วก็จะตำพอประมาณนะครับไม่ตำเยอะ ตำเยอะมันทำให้เนื้อปลามันแหลกเกินไปมันละเอียดเกินไป ตามความรู้สึกของผมนะเพราะว่าทำมาหลายครั้งเลยตำแบบเหนียวๆน่ะ รู้ว่าเนื้อปลามัน เอามาแต่เสาแต่หน้า ยังละติดปากนะ นก มันก็มาทุกวันทุกวันแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรมันเราก็ไม่ไล่มัน มันก็เลยไม่กลัวเรา มันก็เดินเฉย เคยถามมันอยู่ว่ามึงรู้จักก้านกล้วยไหม มันไม่ตอบมันยิง ครับก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปครับรอดูครับรอให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นไดพี่น้อง ลาบปลาตอง ลาบปลาตองของเราก็ เสร็จสิ้นบริบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงหม้อนี่
อันนี้ไม่มีหอมเหรอ
ไม่มี ไปตั้งไฟเราจะเอาแบบไม่เขาเอิ้นว่ายังก็มกหม้อที่พี่น้อง เดี๋ยว นี่พี่น้องเอ้ย พูดนะครับ ก็น่าจะ จืดนิดหน่อยวะเดี๋ยว น่าจะโอเค นะครับ เราก็จะลง หม้อนี่ไปตั้งไฟเลย นะครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง
นี่นะ
ขนาดทำครึ่งเดียวนั่น เอาพี่น้องตุ้ย ตุ้ยครับตุ้ย โอ้ย คันว่าตาซีมสีขิบเพ็นเพชรลงไปแน่จังน้อย คันคอหยาบๆ อยากไอโลดพี่น้องเอ้ย จักเป็นจังใดดอก <coughs> ขะน้อยก็ได้ มันจะสั่งแห้ง ขออภัยขออโหสิเด้อพี่น้อง นี่ ตุ้ยอีกหน่อยก่อน ได้พี่น้องเอ้ย ครับ สำหรับลาบปลาตองเฮามื้อนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวที่เฮาสิลง เอาไปลงหม้อตั้งไฟเลยครับ เอาไปตั้งไฟเลย เพื่อที่มันสุกครับ ไปตั้งไฟก็สิสุกอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เว้าผิดขออภัย เว้าโตด ขออภัยมณีศรีสุวรรณสมุทรสาคร ทางเทียกกะโตดไปหน่อยหนึ่ง บ่ว่ากันดอกเนาะพี่น้อง การพูดโต๊ดมันเป็นเรื่องผิดปก มันเรื่องปกติ ก็สิโต๊ด โต๊ดหน่อยหนึ่งนี่ครับ มันบ่มีน้ำเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง หยอดน้ำจักหน่อยเนาะ หยอดน้ำจักหน่อยเพื่อที่ป้องกันมันไหม้ครับ แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็รอให้น้ำจากเนื้อปลา จากปลาลาบปลานี่มันออกมาเองครับ ตั้งไฟอ่อนๆ นะพี่น้องเด้อ แล้วถ้ามันสิเป็นอันอิหยังก็ จี่ลาบปลา ตั้งไฟอ่อนๆ ครับ ตั้งไฟอ่อนๆ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาเลยครับ ปิดฝาไว้เลย ให้เพิ่นอุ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 อยู่ทางในพุ้นนะครับ อันนี้ก็จะแช่ไว้ก่อน รอให้ไก่ก่อน ได้กลิ่นห่อยๆไม่ใช่แอบไหม้แล้วเหรอ มันกำลังทำปริยาเอสลพุกคึมนะครับเนี่ยกำลัง น้ำปลากำลังน้ำลาบปลากำลังจะออกน้ำลาบปลากำลังจะออกนะครับ การทำปริยาปริสุทธิ์ขึ้นของมัน ก็รู้ว่าได้เพิ่ม ได้กินบ่เนาะผู้ทางไก่พี่น้องเอ้ยมาหอมแต่เนาะ หอมห่วยห่วย ผู้ทางไก่ได้กินบ่เนาะ ลาบปลาเนี่ยตั้งไฟหอมห่วยเด้อพี่น้องแขนโจโก้ก่อน นี่เด้อพี่น้องเอ้ยกินลาบปลาน้ำกัน ครับป๋าดาก Official นะครับ ลาบปลาตองกลายครับลาบปลาตองกลาย ตั้งไฟให้สุกดีๆค่อยคนค่อยกินน้ำกันนะครับพี่น้องเนาะรอสักครู่ ระหว่างที่รอปลาสุกแล้วก็ มี รีวิวการทำครัวหลังบ้านของเราหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับเรากำลังจะทำครัว วันนี้ช่างก็ไม่มาอีกแล้วครับท่านเหมือนเดิม นะครับแต่ธรรมดา ช่างก็ไม่มาอีกแล้วครับท่าน เราก็จะทำครัวหลังบ้านให้ อาจจะได้มีที่สำหรับ ทำครัว รีวิวลง Facebook นะครับบางทีที่มันไม่เหมาะสมมันไม่สวยงามเราก็ต้องทำให้มันสวยงามหน่อยนึง นะครับ ช่วงนี้เราก็ดู เดี๋ยวเราจะกลับด้านก่อนครับเพราะว่ามันไม่งั้นมันจะช้า กลับด้านก่อน ไม่งั้นจะช้าครับ ปิดฝาไว้อีกรอบ ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับลาบปลาตองของเราครับ ก็รีวิวให้ชมนะครับว่าถ้าลาบปลาตองเขาทำกันยังไง บางท่านอาจจะยังไม่รู้ รู้แล้วก็ขออภัยนะครับ ลาบปลาตองของเราก็เป็นที่เรียบร้อย ตั้งไฟสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมในช่องป๋าดาก Official นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณ แล้วก็ชมแล้วก็กด Subscribe กดถูกใจเป็นกำลังใจแรงใจให้กันซึ่งกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ